ไปครับ มื้อนี้ อากาศหนาวๆแดดร้อนๆจังซี่นะครับ จะพาควายไปเล่นน้ำนะครับผม เล่นน้ำยามเช้าแล้วก็ไปเข้าร่มนอนนะครับ กินหญ้าอิ่มแล้วครับก็นอนสบายปานควายนะ <laughs> มีไผอยู่บ่น้อ มารับมาชมหน่อยเด้อครับเด้อ ควายตัวขาวๆโอ้ยว่าจะขี่ กางเกงกระดำๆเสื้อกระดำๆครับพี่น้อง แต่ขึ้นไปก็สิบ่ขาโอกโลกหรอกบ่ จะพาควายไปเล่นน้ำตอนเช้านะครับ บรรยากาศหนาวๆจังซี่ แดดร้อนๆนะครับผม แดดร้อนๆ เข้ามาแล้วบ่น้อ ไอ้หนึ่ง มัน มาอยู่นี่หมดเล่นหยอกกันกับน้อง เออ มาเบิ่งควายขาวครับพี่น้อง ควายขาว มาจับกับขาว ถ้าขึ้นจะกางเกงกับดำๆกับสีขาวๆนะครับ เบิ่งอีพ่อขึ้นแน่ ฮึบ ป้า <laughs> พาควาย ไปเล่นน้ำตอนเช้าๆนะครับ เอาเห็นหน้าแล้วเนาะ สวัสดีอีกรอบครับผมมือปานว่ามีแป้ง <laughs> กางเกง ใช่ละ กางเกงดำๆ ตัวควายขาวๆ อ๋อขวัญดีอยู่ตัวนี้ขวัญตรงนะครับขวัญทัดดอกไม้ แม่นบ่ <laughs> กันยาลูก กันยานะครับ อ๋อ ไปไปฮู้กางเกงขาวละโล่งดอก ไปเล่นน้ำเฮา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายครับผมสวัสดีชาวพัฒนาควายไทยฟาร์ม มื้อนี้หน้าหนาวเล่นน้ำยามเช้า กล้องจะเป็นสั้นๆหน่อยเด้อครับเด้อ อืม เล่นน้ำโอ้คุณยายไปแล้วพุ่นนะ สวัสดีครับผม สวัสดีสามคนครับ ควายสีขาวครับ <laughs> ชวนควายท่าแปลง ครับ อ๋อ บรรยากาศหน้าหนาว ครับผม แดดร้อนๆ ภาคบ่ายมากก็จะ ร้อนครับผม <laughs> เออแม่สาวน้อย ขวัญดีนะครับผม ขวัญดีหางเถิง ที่นี่เลยครับ ควายในตำรา สวัสดีครับหนึ่งคนดู เดี๋ยวพามาชมตามวิถีชาวบ้านครับชาวบ้านเกษตรกร ธรรมดาธรรมดาตัวน้อยๆครับผม เจ้าของช่อง เอาควายกินน้ำครับกินน้ำยับเจ้า กินน้ำนะครับผม คอยดีเด้อพี่น้อง กินน้ำ กินน้ำเลยน้ำไปเขาห่มนอนต่อ เลี้ยงควายไปนี่แหละครับพัฒนา สรุปแล้วบ่ติดครับพี่น้อง ไปหลายเลย ใส่เก่าเจริญใส่สร้างอุดรไปบ่ได้เลยครับ ปีนี้บ่หมาน <laughs> ลุกไปเกือบหมื่น น้ำบ่น้อยแต่ เล่นในการนะครับ คิดบวก <laughs> ผมเป็นคนคิดบวก มีบวก ผู้ใดยังบ่มี ควายยังบ่เคยลองเลี้ยงกะรับชมได้เด้อครับผม <laughs> บรรยากาศ ตามท้องทุ่งท้องนาครับ อันนั้นก็สวนมะพริกครับผมสวนมะพริก อันนี้ก็สวนหญ้าแพงกุล่านะครับ ก็ได้น้ำจากแผงโซลาร์เซลล์ มาให้ควายเล่นนะครับ ตอนนี้ก็มีน้ำบ่อน้อย เดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งนะครับ ของหมู่บ้านนี่ยังบ่ทันตัดต่อ <laughs> อันนี้เป็นควาย ควายแม่น้อยเฮานี่ เป็นควายในตำราครับผม พูดถึงตำราควาย มีขวัญ ขวัญดีหางถึงนะครับ ถุงถุงเท้าสี่คู่ ถุงเท้าสี่คู่นะครับ หูครับผม ในตำรานี่ ถือว่าเป็นควายหูครับ ขวัญทัดดอกไม้ ขวัญหาบเงินหาบคำนะครับ ถุงเท้าสี่คู่ หางถึง หางนี่ แต่ว่าหางถึงนี่คือหยัง หางถึงคือมันเลยเข้ามาครับพี่น้อง เลยเข้ามา อันนี้คือควายในตำรา เมื่อนั้นไปสัมภาษณ์นะครับ พอไส้นะครับ ควายของเจ้าเพชรนะครับ เป็นควายเผือกนะครับ ควายเผือก ควายใหญ่ ควายงามนะครับผม ก็เลยเพิ่นก็ว่า ส่วนมากนี่ วัยรุ่น วัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นรุ่นใหม่ อ่า วัยรุ่นรุ่นใหม่ มักอยู่ ควายใหญ่ ควายงาม สูงร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับ แต่ว่าขวัญบ่ให้ ก็หนีในตำราก็จะบ่ค่อยฮู้บ่ เพิ่นว่าจั่งซี้ครับ ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ <laughs> เล่นน้ำตอนเช้าๆ แดดร้อนๆ หน้าหนาวพร้อม ก็สูบจากแผงโซลาร์เซลล์เฮาขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เลี้ยงปลานิลนะครับ ปลานิลปลาดุก หญ้าแพงโกล่าครับผม นั่นก็สวนพริก โอ้ย บ่จักอัดเฟืองนะครับ บ่จัก ดอกไหนานะครับ แปลงไปเรื่อย เพื่อควายน้อยสี่ตัวนี้ <laughs> ซื้อ ซื้อช่องเฮาก็เป็นฟาร์มแม่นบ่ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่เป็นฟาร์ม เดี๋ยวก็สรรหามาเรื่อยครับ เดี๋ยวก็เป็นเอง <laughs> ไต่ทีละขั้น อันนั้นก็ว่าวครับพี่น้อง โอ้ ตามมัน ตามสถานการณ์ ว่าว เขาว่าเออว่าวอีหางแม่นบ่ครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นว่าว ผมว่าว่าวธนูนะ <laughs> ดีๆดีๆหมดคืน นี่ครับวิถีเกษตรกรบ่ร่ำบ่รวย แต่ก็พออยากพอกินนะครับผม เกษตรผสมผสานไปนำในตัว นี่ก็มีข่า มีตะไคร้นะครับ มีหอมเปรย์หอม มีบักเขือนะครับผม ธุรกิจอีกอย่าง <laughs> ปลาทูนึ่งครับ ปลาทูนึ่ง หนึ่งปลาทูไปพร้อมนะครับ ให้แม่บ้านเบิ่งควายนะครับผม ให้แม่บ้านเบิ่งควาย เบิ่งควายให้ ทุกมื้อนี้ควายถือขายบ่ได้ ลุบแน่นอน ควายสำหรับควายน้ำน้อย ควายบ้านๆเฮานะครับผม เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆ เป็นควายงามจะได้แหน่จักหน่อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแปดคนดูครับผม วิถีชาวบ้านเกษตรกรบ้านๆ อ้ายพาควายเล่นน้ำ น้ำพลังแสงอาทิตย์ บ่เสียค่าไฟ เสียเทื่อเดียว เสีย เสียตอนติดตั้ง ตอนเจาะบาดาลนะครับ แล้วก็ใส่ยาวๆกันเลยทีเดียว คุ้มค่านะครับ แต่หนึ่งมักเล่นน้ำ กินน้ำให้เพิ่นจักหน่อย วันนี้บ่มีสาระเด้อครับมื้อนี้ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศซื่อๆ เปิดน้องกัญญาเข้ามาแล้ว ยอมกวน โอ้ย เย็นสบายนะครับ เดี๋ยวพาไปเขาห่มนั่นเว้นเนี่ยเออเป็นหน้าไหมลูกประเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวจะพามาเบิงมาเจาะลึกกันกับควายในตำราครับพี่น้อง จะเป็นลักษณะใดพี่น้องภาคกลางถ้าบ่เข้าใจกะ ทำใจเอาเด้อครับนี่ <laughs> เดี๋ยวขึ้นซับไตเติ้ลครับ พี่น้องชาว ชาวชาวอินโดชาวอินโดนีเซีย หรืออินอินเดียนะครับเพิ่นมัก มาชมนะครับ ควายตัวน้อยๆนี่ก็ขอสวัสดีครับสวัสดี <laughs> ฟังออกบ่ติ ซับไตเติ้ลจักสิแปลว่าจั่งใดแล้ว ภาษาอีสานเนาะแปลบ่ถูก บรรยากาศสดๆนะครับ มีความสุขนะครับเพียงไว้เบิ่ง พอได้เบิ่งได้แยง อ้าวว่ามีอย่างไรพี่น้อง อยู่บ่โดนครับ ภารกิจเยอะ กระถึกอกถึกใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาเล่าเรื่อง ควายในตำรา เป็นมาจังใด จังว่ากันไหมครับ วันนี้สาระยังไม่มี ยากหลาย ขอตัวแล้วครับผม ขอบพระคุณครับที่เข้ามารับชม ขึ้นไปกับบรรยากาศ กวนกันแล้ว ออกจังได้ล่ะพี่น้อง <laughs> ออกว่าเป็น <laughs>